คนสิเสียบลง
มาตามเลขพ่อดาวเด้อค่ะแนวทางของพ่อดาวงวดที่ผ่านมาพ่อดาวบอกว่าเลขที่หนาลงทุนมีหางเดียวเท่านี้ฝันเกี่ยวบ้านเลขที่90นะคะเพิ่นว่า เพิ่นตีเลข3ตัวเป็น290ผลปรากฏว่าเลขออก09ล่าง เต็มเต็มเลยนะคะ งวดนี้มาตามแนวทางของพ่อดาวนะคะ เพิ่นนั่งคิดอยู่นี่ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นฝันเกี่ยวบ้านหลังใด คิดออกไปฝันเกี่ยวบ้านหลังใดปะเนี่ย ฝันไปพ่อดาว
ฝัน คล้ายๆว่าคนกำก้อนหิน ก้อนหินมันนี่ก็เลย คล้ายๆว่ามีเรื่องกับเขา มีเรื่องกับเขามี เรื่องใหญ่ซ้ำเรื่องกับเขา มันนี่ก็เลย ย่างสวนทางกันมันถือก้อนหิน มีเรื่องศูนย์นี่กันเลขสิมีศูนย์
เลขศูนย์สิยังคือเก่าแม่นบ่ค่ะ
เลขศูนย์สิยังคือเก่าคิดว่า
คนบ้านเดียวกันบ่ครับพ่อดาว
ว่าคน
อืม
อยู่อำเภอ
คนละบ้านคนละหมู่บ้าน
คนละหมู่บ้านคนอยู่อำเภอพุ่นเดะ
อำเภอเดียวกันคนละหมู่บ้านเนาะ
เพิ่นไป พ่อดาวศูนย์ให้เพิ่นหรือเพิ่นศูนย์ให้พ่อดาว
เขาศูนย์ให้เราวะ
อืม
เขาศูนย์ให้เราจั่งซี้นะเขาศูนย์ให้เรา ก็เลยตี60
ปี60
เป็นความฝันปี60
ปี60
ครับเลขคำนวณก็คือ73นี่ล่ะ
73
เลขคำนวณ73เลขฝันคือ60
เลขคำนวณมี73เลขฝัน มี60เพิ่นให้สองคู่ เลขฝันมี60เลขคำนวณมี73ส่วนตัวพ่อดาวมักเลขคำนวณหรือเลขฝัน60กับ73นี่
มักเลขฝันที่แหล้ว
บ่
มักเลขฝันครับหมายความว่าเป็น60เนาะครับเนาะ
คันฝันว่าศูนย์จังสิมันมีเลขศูนย์คือเก่าบ่ค่ะในฝัน
มีศูนย์มีศูนย์
งวดใดก็ตามคันฝันว่าศูนย์นี่ศูนย์มีแท้
นี่แค่กับฝันเห็นคน ฝันเห็นคนที่เคย ผิดพลาดกันวิวาทกันก็เคย
อืม
ก็เป็นศูนย์คือกัน
อืม
งวดเมื่อหันได้หลายปานใดครับงวดที่ผ่านมาน่ะ
ได้30 บาทนะ
ได้ 30 บาท
เอา เลขเขาครับมันคือเอาหน่อยแท้
มันบ่มี ทุนที่ซื้อนี่แหล้ว
เพิ่นซื้อนมหลานเด้หลานเพิ่นหาคน
อืม
บ่มีทุนที่ซื้อนะได้เลขซ้ำเล
นี่เด้ ตัวน้อยๆตาดำๆยืนเฝ้าอยู่นี่ก็ชัดได้เซานมอยู่เนาะ
ขตัวเดียวตัวเนาะ เลข90 มันมาออก 09ก็ซื้อ 9009ก็แค่นั้นก็จบแล้วบนราง
อืม ไปกลับก็พอแล้วเตี้ย
พอแล้ว
คันมาสัมภาษณ์พ่อใหญ่เพิ่นยืนเฝ้าไว้เด้อค่ะเพิ่นย้านพ่อใหญ่เสีย เอาไหมเอาไหม
วันนี้เอาหลายๆเติบแล้วกันได้มาหรอก
เออ
บ่ทันได้ฝันเกี่ยวบ้านเลขที่หลังใดแม่นบ่ว่านี่
บ่ รอพุ่นละรอมื้อสุดท้ายเลยอะ
ใกล้ๆมื้อจั่งให้มาถามอีกว่าฝันเกี่ยวบ้านหลังใดแม่นบ่ค่ะ
เออใกล้ๆมื้อจั่งมา
งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นฝันเกี่ยวบ้านเลขที่90นะคะเลขออก09นะคะ
ถาม คันแม่น ฝันว่าบ้านเลขที่90เขาเป็นงานบ่
ค่ะ
คันแม่นมีไฟโยงมาใส่บ้านเลขที่72ติดกันนะเรือนติดกันบ้านติดกัน
อืมเรือนติดกัน
เราก็ถูกเทิงบนเทิงล่างถูกเทิงสามตัวซ้ำเพราะว่าเราซื้อ 290
27 เออ290แล้วก็สิ
290แม่นบ่
เออแล้ว
ผู้เฒ่าสองคนไปแม่นบ่
อืม
บัดนี้เราก็สิเอา2นี่ล่ะเป็นหลักร้อย
สอง
290 272แม่นบ่
เออป๊าด
เพราะว่าบ้านเลขที่72มันติดกัน
เรือนมันติดกันไหมลุง
อืม
ติดกัน
เรือนสองหลังติดกัน
ทั้งสองหลังติดกัน
อืม
อยู่ข้างๆกันน่ะ
ข้างๆกัน
บ้านเลขที่72
เกือบมันถึก
ใส่ขาจดกันว่าสิ
หลักถ้ามันที่ไฟโยงมาใส่กันติเราก็ได้ทั้งสอง
อืม มันมัน
ทั้งบนทั้งล่าง
<coughs> มันเป็นบ่น้ำซ้ำมือเลขออกยังมาฝันว่าอัน พ่อใหญ่ศูนย์กลับมาบ้านติ
คนซื้อ ฝันคนเห็นฝันเห็นคนซื้อศูนย์ บ้านเลขที่9นั่นเด้
อืมเลขออก09โอ้ย
เออ
ฝันอีหยังฝันคักฝันเนี่ย
คนถึงมาเอานำ
แต่ว่างวดนี้ฝัน ความฝันน่ะตีเป็น60เลขคำนวณน่ะเป็น73
เออความฝันนี่ เออ
ฝันว่าผู้ชายมาศูนย์ให้พ่อดาว มีเรื่องกันทะเลาะวิวาทเพิ่นเลยว่าเป็น06 60เลขคำนวณคือ73
งวด มันออก73ทั้งบนทั้งล่างมันก็เข้าล็อกแบบนี้ล่ะเพราะว่างวดนี้ก็ได้26กับ73แม่นบ่
อืม
งวดมันออก73บนล่างน่ะก็26ได้26กับ73งวดนี้ก็26คือเก่า
อืม เอาละ26คือบ่ให้หนูลงบัดนี้
ย้านมันบ่เข้าเพราะว่า ย้านมันบ่แม่นนะ
อ๋อ
ย้านบ่แม่นนะ
เอา ตัวอื่นคือสิแม่นเนาะ
ย้านบ่แม่น
คือบ่ให้เขียน26ลงคือให้เขียนแต่73ทั้งๆที่เลขมีสองคู่
เออ เออมีสองคู่น่ะ
อืม
นี่มีสองคู่เท่านี้
อืม
นี่มีสองคู่เท่านี้สองตัวนี่บ่เอา นี่มี 26กับ73งวดมันออก73
อืม
แสดงว่า
ทั้งบนทั้งล่างมันก็ 26
มันใจตัวเดียวหลายกว่า
อืม แต่ว่า ท่านได้ฝันเกี่ยวบ้านหลังใด
บ่
มีแต่เลขฝันว่าทะเลาะวิวาทกัน
เออ
ผู้ชายมาศูนย์ให้เพิ่นเพิ่นก็เลยตี60
เออ เออ
แต่ว่าเลขคำนวณน่ะมันมี62กับ73บัดให้เขียนลงแค่73
เออ
เอ้ามีซ้ำนี่ใกล้ๆมือเดี๋ยวนนทิยาจะมาตามให้นะคะว่าเพิ่นฝันเกี่ยวบ้านหลังใดนะคะ
เออ
ใกล้ๆมือนะคะมื้อนี้เพิ่งจะวันที่
เผลอๆเผลอๆมื้อเลขออกเลยก็สิจั่งสิฝันได้อยู่
อืม มือเลขออกสิฝัน
คือมื้ออื่นเลขออกแม่นบ่ มื้อแลงเราฝันจั่งซี้นะ
อืมงวดว่าหันกับฝันเกี่ยวพญศูนย์มาบ้านเลขที่9เนาะ
เออนั่นๆๆ
ฝันก่อนเลขออกคืนหนึ่ง
บ่แม่นคืนเลขออกเลย
ฝันคืนเลขสิออก
เออมันคือเลขสิออกเลย
คืนเลขออกเลย
มันสิแม่นจั่งซั้นนะ คืนเลขสิออกเลย
ว่าง่ายๆก็วันตอนเช้าของวันหวยออกเนาะ
อืม
เพราะว่าจาก6 ทุ่มไปจะเป็นคืนไหมเห็นบ่เป็นมื้อใหม่เนาะ
เออ เออ
เป็นมื้อใหม่6 ทุ่มกว่าๆไปเป็นมื้อใหม่ไปเลย
ฝันมือเลขออกเลยเหรอ
ฝันมื้อเลขออกเลย เข้าเป๊ะเลยเด้ อาซั่นสิอั่นถามยืมเงินนำตัวติล่ะยืมเงินจัก500แหน่ซื้อเลขว่าซั้น
อืม
ยังเซยอยู่อันเพิ่นให้ ก็สิมาซื้อ9009นี่แหล้วว่าหั้นเต็มๆเลยแหล้ว
งวดนี้สิซื้อตัวใด
บ่รู้คือกัน
ใกล้ๆมื้อจังสิถามยืมแต่
เออใกล้ <laughs> ถามอยู่ <laughs> ใกล้มื้อจักก่อนนะ เออ
อืม
ใกล้มื้อก่อนบ่ทันได้
แต่ว่าให้มาก่อน60กับ73แต่ว่าต้องรอความฝันประกอบแม่นบ่ค่ะ
เออ เออรอความฝันไปก่อน
อ้าวตามโค้งสุดท้ายเด้อค่ะใกล้ๆมื้อเดี๋ยวนนทิยาจะเอาความฝันประกอบอีกที่หนึ่งว่าเพิ่นฝันเกี่ยวบ้านเลขที่หลังใด ตอนนี้บ่ทันมั่นใจปานใดนะคะให้มาก่อน2คู่คือ60กับ73เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
มื้อ มื้อนี้เอาสองคู่ไปก่อนนะครับการเป็นกั้นกล่องไว้ก่อนนี้อาจจะเป็นคู่เดียวเด้อครับเด้อ
เออ รอคืนสุดท้าย เป๊ะโลด
รอคืนสุดท้ายว่าซั่น
เออรอคืนสุดท้าย
<laughs> รอคืนสุดท้ายอย่างเดียว
เออ
แม่ยายอยู่นำกันก็บ่ฝันติ
เอา
บ่เลาบ่ฝันเดะเลาบ่
บ่ โอ้อันครอบครัวนี่ถ้าผู้หนึ่งฝันผู้หนึ่งจะบ่ฝันแม่นบ่
มันเป็นคนบ่ฝัน
บ่มัน
เปลี่ยนกันเลยแม่นบ่
สิ้นของเราบ่อันนั้นแล้ว
โอ้โอ้ดวง
เออดวงบ่นั่นแล้ว
เพิ่น อ๋อมันสิมีดวงผู้หนึ่งขึ้นดวงผู้หนึ่งลงอ๋อเข้าใจแล้ว
เป็นช่วงเนาะ
ดวงบ่เข้าแล้ว
เอาจะมาตามกันไหมเด้อครับเด้อ ใกล้ๆมือหวยออกก่อนยังค่อยมาตาม
<coughs>
นี่ก็
อืม
ขอบบุญขอบคุณพ่อดาวหลายๆเด้อเอาความฝันแล้วก็เลขคำนวณ สูตรคำนวณมาให้พี่น้องเพิ่นได้รับชมเอาไปเป็นแนวทางนะครับ ขอให้พี่น้องโชคดีโชคมันอยู่ดีมีแรงสุขสุขคนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ